ดู Magnificent Seven อย่างเดียวในช่วงของไตรมาสที่2เนี่ย revenue โต 11 net income โต 14 นะครับ
อืม
ถ้ามองในภาพนี้เนี่ยต้องตอบพี่แหละว่า Spotlight มันน่าจะอยู่ในส่วนของตัวอเมริกามากกว่าจีน หุ้นจีนในช่วงเวลานี้ผมว่านอกเหนือจากภาพของการ drive ด้วยในส่วนของตัว earning แล้วนะ ผมว่ามันต้อง drive ด้วย event ละจินตนาการนะ เหมือนกับจีนเขาเลี้ยงกระทิงไว้ตัวหนึ่งอะ เขาอุตส่าห์บิวตลาดเขาจนเป็นกระทิงแล้วอะ
เออ ค่ะ
พี่คิดว่าเขาจะปล่อยกระทิงกลายเป็นหมีไหม เขาก็ต้องเลี้ยงกระทิงตัวนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ากระทิงตัวนี้มันจะแบบแก่ของมันเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราเห็นมันผ่านมาครึ่งปีแล้วก็พูดง่ายๆคือไตรมาสที่2อ่ะจะเริ่มทยอยออกมาแล้วน้องเข้าใจว่าทางคุณโบ๊ทน่าจะเริ่มประเมินแล้วแหละว่า2ตลาดเนี่ยเราไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนี้เราเหมือนเรามองอยู่2ตลาดเลยคือไม่จีนก็อเมริกาอเมริกาเนี่ยคือมันก็จะมีเขาเรียกว่ามูลค่ามันขึ้นไปสูงมากอ่ะส่วนจีนเนี่ยคือเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยัง under value อยู่หรือเปล่าต้องให้คุณโบ๊ทเนี่ยลองวิเคราะห์ให้เราฟังนะคะว่าลองประเมินผลประกอบการแนวโน้มที่จะออกมาเนี่ยว่าตัวไหนที่มันมีแนวโน้มจะทำกำไรได้แล้วก็2ตลาดเนี่ยอะไรที่มันน่าตลาดไหนที่มันน่าสนใจกว่ากัน
ครับ ถ้าพี่มองในมุมของตัวผลประกอบการอย่างเดียวเนี่ย ผมต้องตอบเลยว่า expectation ของ การเติบโตในฝั่งของตัวอเมริกาเนี่ยไม่สูงนัก นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นด้วยเหตุผลคนใดนะพี่นะอยู่ๆวันดีคืนดีในไตรมาสที่สมมติถ้าเรามองดูเนี่ยพี่คือถ้าเรามองดูในไตรมาสที่1ปี2000ปี2024ปี2025เนี่ยนะครับณตอนนั้นเนี่ยตัว
อืม ค่ะ
S&P 500 โต 14% year on year นะครับตัว
อืม
S&P 500 ที่ไม่รวมเทคโนโลยีปรับตัวเพิ่มขึ้น 12% year on year นะครับไม่รวม Magnificent Seven ปรับตัวเพิ่มขึ้น 10% year on year
ค่ะ
วันดีคืนดีในไตรมาส 2 S&P 500 โต 3% ซะงั้น นะครับเหมือนกับไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดแต่เพียงแค่ว่าอ่ะเราตีความหมายแล้วกันนะพี่ว่ามันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ expectation มันต่ำในไตรมาสนี้ แล้วในไตรมาส
อืม
3 4 อยู่ๆก็กระโดดขึ้นไป มันเหมือนกับมันต้องการทำเพื่อที่จะทำให้ earning เนี่ยมันถูก beat expectation ได้ง่าย อันนี้ต้องตอบพี่นะว่าผมไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นด้วยเพราะอะไรเนี่ยเช่นพี่ดูเนี่ย S&P 500 ไม่รวม Tech เนี่ย drop ลงไป 1% S&P 500ที่เป็นรวม Magnificent Seven อะไรเนี่ยโต 3% นะครับ
อืม
แล้วก็ดู Magnificent Seven อย่างเดียวในช่วงของไตรมาสที่2เนี่ย revenue โต 11 net income โต 14 นะครับ
อืม
ถ้ามองในภาพนี้เนี่ยต้องตอบพี่แหละว่า Spotlight มันน่าจะอยู่ในส่วนของตัวอเมริกามากกว่าจีน จีนเนี่ยต้องตอบพี่ว่าจีนก็ดี
อืม
จีนก็โดดเด่น แต่เพียงแค่ว่าจีนเนี่ยมันพอจะเดาได้ expectation มันอาจจะอยู่สูงนิดนึง เพราะว่า รัฐบาลเขาอัดมาตรการกระตุ้นมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยในฝั่งของตัวตลาดหุ้นจีนหรือว่าหุ้นจีนในช่วงเวลานี้ผมว่านอกเหนือจากภาพของการ
อืม
drive ด้วยในส่วนของตัว earning แล้วนะ ผมว่ามันต้อง drive ด้วย event ละ
อืม
เพราะว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยสมมติถ้าพี่ดูในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคือการ stimulus ใช่ไหมครับตอนต้นปีก็มีเรื่องDeepSeek แล้วก็ช่วงเวลานี้ก็ดูแบบนิ่งๆนะรอความชัดเจนของโพลิตบูโรปลายเดือนนี้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเล่นเป็นอีเวนต์แล้วก็เล่นบนผลประกอบการผมว่าผลประกอบการในภาพรวมๆของตัวจีนหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยเช่น
ค่ะ
Tencent NetEase นะครับ JD.com นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Trip.com นะครับรวมถึงในส่วนของตัวบริษัทที่เรียกว่า ทำ consumer product เนาะ Xiaomi Haier Midea พวกนี้จะได้รับ เขาเรียกอะไรมีแรงสนับสนุนจากมาตรการของรัฐและบริษัทเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากอย่างที่พี่บอกเนาะได้รับผลกระทบจากตัว trade war ไม่เยอะ ไอตัวเหมยถวนตัวอาลีบาบาไป่ตู้อะไรพวกนี้เขาดูเหมือนเขาโดนเจาะไข่แดงอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็สู้กันดุเดือดมากเลย
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะเรียกว่า3ตัวเนี้ยอาจจะยังไม่เห็นผลประกอบการที่แย่นะแต่ผมคิดว่า outlook ก็ไม่ค่อยดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะ ลองเลือกเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งเป็นเกมTencent NetEase พวกเนี้ยปลอดภัยนะครับ Xiaomi Haier Trip Midea พวกนี้จะมีมาตรการรัฐสนับสนุนนะครับแต่ไอ้กรุ๊ปเนี้ย
อืม
เราต้องจับตามองเนาะพี่ว่าเขาจะเริ่ม เลิกการสนับสนุนเมื่อไหร่ ช่วงเวลานี้จีนเขามีตังค์เขายังสนับสนุนอยู่แต่ก็ดูเหมือนในช่วงหลังเริ่มดูมีปัญหาในการสนับสนุนมากยิ่งขึ้นผมก็แอบมีความกังวลว่าเฮ้ยถ้าอย่าหยุดนะเพราะว่าหยุดปุ๊บเนี่ย demand ที่มันเคยใช้มามันจะหายไปใช่ไหมพี่เหมือนแบบเราใช้ demand ในอนาคตข้างหน้ามาแล้วอะไรเงี้ยผมค่อนข้างกังวลแต่ผมคิดว่าเสี่ยวมี่อาจจะดีกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเขามีรถยนต์
ค่ะ
part นี้เขาหายไปรถยนต์เขาเติมได้ แต่ในส่วนของตัวไฮเอ๋อไมเดียอะไรพวกนี้หายแล้วหายเลย
ค่ะ
ไม่มีตัวอื่นมา support อะไรเงี้ยมันก็แอบดู พอจะแบ่งได้ว่าในส่วนของตัวคนที่ได้ตัว trade in ตัวไหน safe กว่าตัวไหนไม่ safe ในมุมของผมเนี่ยเหมือนอย่างที่พี่มี่บอกเลยคือผมว่าจีนเนี่ยเขามีความแปลกตรงที่ว่า อันนี้จริงพี่คือ 1% 2% ก็เอา เหมือนแบบอนาคตข้างหน้าอาจจะได้มากกว่านี้อีกเหมือนแบบไปหวังน้ำบ่อหน้าอะไรเงี้ยแบบเหมยถวนอย่างเงี้ยผมเข้าใจนะพี่อย่างตัว JD.com เนี่ยช่วงเวลาเนี้ยผมว่าเขาต้องการจะแข่งเนี่ยที่เข้าไปใน OTA เนี่ยผมว่าเขาไม่ได้ต้องการจะแข่งอะไรกับตัว Trip.com อ่ะ วันดีคืนดีเนี่ยคือผมว่า JD.com เนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรไม้เบื่อไม้เมากับตัวเหมยถวนไม่รู้เป็นอะไรเหมยถวนทำอะไรตัว JD.com แม่งต้องกระโดดเข้าไปเพื่อที่จะไปฟันคอไปทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไปแทงให้มันอ่อนแออะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะแต่ก็มันเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม JD ต้องทำตามที่เหมยถวนทำ ผมก็เลยคิดว่า
อืม
JD ทำเพราะต้องการจะไปแบบขัดแข้งขัดขาต้องการ market share จากเหมยถวน
อืม
ผมเข้าใจในรูปแบบนั้นมากกว่า ผมว่าทริปอ่ะ เขามีดีในภาพของเขา แล้วผมคิดว่า โอกาสที่จะไปแย่ง market share เยอะๆอ่ะผมว่ายาก มันอาจจะไม่เหมือนกับตัวไป่ตู้ ตัวไป่ตู้เนี่ยโดนเจาะไข่แดงมาโดยตลอด แล้วไป่ตู้เนี่ยพยายามหา
อืม
growth driver ที่แบบพวก robo taxi ก็ณตอนนี้มันยังพอทำได้ แต่เพียงแค่ว่าในอนาคตข้างหน้าไม่รู้เหมือนกัน ตัวไป่ตู้อาจจะมีความโชคร้ายตรงที่ว่าเวลาเขาได้ดีลกับใครเนี่ย มันจะไม่ใช่ executive right เหมือนกับไม่ได้ทำคนเดียวอ่ะ คือ Uber สามารถจะทำกับคนอื่นก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นไป่ตู้ในการทำ robo taxi อะไรอย่างเงี้ยก็ มันขึ้นอยู่กับว่าตัวไป่ตู้ไปเจรจาอะไรกับตัว Uber อันนั้นเนี่ยมองในภาพรวมผมแล้วกันอเมริกาผมว่าดี
อืม
แต่ดีในมิติของตัวหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะพี่
อืม อ๋อสโคป
สองเลยก็คือในฝั่งของตัวจีนเนี่ยก็ตามที่ผมบอกเป็นชั้นๆนะครับของความ
อืม อืม
ของปัจจัยที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ
อืม
มองก็คือ ผลประกอบการของตัวหุ้นกลุ่มธนาคารของจีนนะพี่ที่ออกมาในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่พอจะสังเกตเห็นได้นะคือ การที่ผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดในไตรมาสนี้ ผมอาจจะคิดไปเร็วนิดนึง แต่เพียงแค่ว่าอยากจะให้เป็นไกด์นิดนึงแล้วกันว่าณตอนนี้ตลาดเขามองยังไง ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารออกมาดีกว่าที่คาด แต่เพียงแค่ว่าอย่ามีจุดด้อย หรือว่ามีจุดตำหนิ มีจุดตำหนิปุ๊บหุ้นลงเลย
อืม
แม้ว่าผลประกอบการคุณจะดีแค่ไหนก็ตาม
คือ NPL อย่างเงี้ยเหรอคะ
เช่นนะพี่อย่างตัว JP Morgan อย่างเงี้ย ผลประกอบการออกมาดีหมดเลย แต่ตัว NIM ลดลงเพราะว่าต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอ่ะก็โดนขายออกมา
อ๋อ อืม
แต่มันไม่ได้ลงเยอะนะพี่ แต่เพียงแค่ว่าแค่ต้องการจะบอกว่าเวลาเล่นหุ้น beat expectation ในไตรมาสนี้อาจจะต้องมองถึงแบบเขาเรียกว่า perfect result เลย
อืม
เช่นแบบ Citi อย่างเงี้ย Citi นี่ไม่มีอะไรเป็นที่ติเลยนะ
อืม
ดีทุกอย่างเลย เมื่อไม่มีที่ติปุ๊บราคาหุ้นขึ้นแต่ขึ้น 2%ดังนั้นเนี่ยมันเลยดูว่าเมื่อบาร์มันต่ำราคาหุ้นมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมา
อืม
คราวนี้มันเริ่มเล่นยากและสำหรับคนที่ต้องการจะเก็งกำไรผลประกอบการในไตรมาสนี้ ก็อาจจะต้องเก็งกำไรด้วยความระมัดระวังเพราะว่าราคาหุ้นมันขึ้นมารอแล้วครับพี่
อืม อืมโอเคเข้าใจแล้วโอ้โหจีนนี่นอกจากว่าจะแบบแข่งขันกันเองเนาะ <chuckles> ก็เตะสกัดกันด้วยนะคะของจีนนี่แล้วก็เป็นเรื่องของอีเวนต์คุณโบ๊ทมองว่ามันเป็นอีเวนต์ของการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยกลายเป็นเสพติดไปเลยนะเนี่ยคือถ้าแผ่วลงนี่ก็คือยอดของเขาก็หายไปด้วยเหมือนกันก็แสดงว่าเสพติดกระตุ้นเศรษฐกิจของ
ใช่ คือจริงๆอ่ะพี่คือผมคือถ้าพี่ลองจินตนาการนะเหมือนกับจีนเขาเลี้ยงกระทิงไว้ตัวหนึ่งอ่ะ
ภาครัฐเลย
เขาอุตส่าห์บิ้วตลาดเขาจนเป็นกระทิงแล้วอ่ะ
เออ ค่ะ
พี่คิดว่าเขาจะปล่อยกระทิงกลายเป็นหมีไหมเขาก็ต้องเลี้ยงกระทิงตัวนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ากระทิงตัวนี้มันจะแบบแก่ของมันเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ